สวัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Minecraft ทุกคน และวันนี้ผมอยู่กับ skin พี่ตี้นะครับ วันนี้ผมมาทดสอบได้เลยนะ คืออาการมันจะประมาณนี้ครับ เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอาการไหมทุกคน มันอาการก็คือมันจะอาการมันก็คือมันมันกระตุกอะคุณคุณดูว่ามันกระตุกใช่ไหมครับ ใช่ไหมนั่นแหละ คือใครสามารถมี mod ลงวิธีแก้ได้ไหมเพราะว่าผมก็ตั้งค่าดีเลยนะเพราะว่า อันนี้ไม่เกี่ยว คือเกมมันค้างเลยคุณดู คือตอนเนี้ยตั้งค่าแล้ว ผมตั้งค่าประมาณเจ็ดช้าง เอ้ยประมาณเท่าไหร่ อันนี้ use texture limit ปรับประมาณหกช้าง แล้วก็ปรับปิด ปิดทุกอย่างที่คิดว่าอาจจะสามารถปิดได้ Smooth Lighting อันนี้ผมไม่เปิด Beautiful Render Cloud ผมปิดทุกอย่างนะ อ่า เปิดอันนี้ก็ได้ Beautiful อะไรนะไม่ skin อันนี้อ่านว่าอะไรผมไม่รู้เหมือนกัน อ่ะนี่ คลิปนี้ไม่ยาวนะครับ ผมพยายามปรับให้แบบภาพมันไม่ได้สวยมากเพราะว่าเครื่องมันจะแหลกนะ เพราะว่าอันนี้ ซี พี ยู นะ Helio นะครับ Helio จี เก้าเก้า Helio จี เก้าเก้า นะครับ มันก็ไม่ได้แรงมากนะ Helio จี เก้าเก้า นั่นเอง อ่ะ มาดูครับว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆมันจะมีอาการกระตุกไหม นี่ครับไม่เมื่อกี้มันคือเมื่อกี้กระตุกเลยนะคุณดู อ่ามานะกด E ใช่ไหมอ่า มันทำอะไรได้บ้าง มันจะคืออาการของเจ้า ซี พี ยู Helio ครับ ค้างครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะ หาอะไรเล่นๆนะครับ มาครับระเบิดนะ เอามาทำอะไรไม่รู้เหมือนกัน เอาระเบิดนะ จะลองระเบิดดูนะ ระเบิดลีลาอะระเบิดเวลานะคน ขอเอาระเบิดเวลามาระเบิดดูกัน จะได้ไหม ระเบิด ที เอ็น ที ขนาด แค่ผมวางบล็อกยังแหลกคนดู ผมก็ไม่รู้ว่าแอปอะไรมาทำงานพื้นหลังนะ อ่ะ มาละ ผมจะ นี่ขนาดเท่าไหร่เนี่ย ขนาดคือขนาดเก้าคูณเก้านะครับ ใช่ปะประมาณเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าคูณเก้าประมาณเอาง่ายๆผมขอนับไปนี้เป็นเซนบล็อกละหนึ่งเซนอ่ะประมาณสามเซนนะครับ และเรามันเราระเบิดกันดีกว่าว่าเครื่องมันจะระเบิดไหมจะแหลกแค่ไหน ใครบอกให้สักซอยให้พ่อวางของ ไปเลย ดูกันนะครับ let's go ไม่ได้แย่นะ แต่แม่งบางทีมันก็ค้างคนดู เนี่ย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากระเบิด มีอาการค้างเฟรมตกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปถัดไปจะ test อาร์ วี ครับ อัดคลิปด้วยนะ อัดคลิปด้วย แต่เล่นไม่เก่งนะ แต่ว่าจะเป็นเป็นการใช้มือกดนะ เพราะว่ามันไม่ มัน อาร์ วี มันเล่นแบบเองแบบนี้ไม่ได้ ผมไม่แน่ใจว่า อาร์ วี มันเล่นในคอมได้ไหมมันเล่นไม่ได้หรอก มันต้องตั้งโปรอ่ะเห็นไหมมีอาการค้างแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปนอนแล้ว ตอนนี้ผมอัดคลิปที่นี้ก็คือตอนประมาณนี่ตีหนึ่งยี่สิบแปดคุณดูโอ้โหนานอยากผมต้องให้นอนเหมือนกัน แต่ว่าผมแอบอู้มาเล่นเกมนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าผมเด็กผมเป็นเด็กดื้อหนึ่งหลายๆวันผมเด็กเป็นเด็กดื้อนะคนดู แต่อย่าว่าผมนะ มาทำคลิปเพื่อคนดูเนี่ยนะ อ่ะ แล้วตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ นี่ท้องฟ้าสวยเลย เอาเป็นว่าสเปคก็ไม่ได้แรงแล้วก็ไม่ได้แย่ สามารถอัดคลิปได้แล้วก็ลงคลิปได้ แต่ถ้าไม่อัดคลิปนี่ลื่นปื๊ดเลยนะคนดู ก็ถือว่าดีนะกระตุกนิดหน่อยผมก็ไม่ได้เป็นไร แต่ว่าคนดูจะเป็นไรไหมก็ไม่รู้กัน อัดคลิปได้นะ มันแหลกนิดนึง แต่ถ้าแบบไม่อัดเลยโคตรจะลื่น อ่ะ เอาเป็นว่าเอาไว้แค่นี้แหละ บ๊ายบายคนดูบ๊ายบายครับ let's go ออกเกมเลย บ๊ายบายคนดูไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเข้าหน้าออกหน้าเกมยังค้างเลย อ่ะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย